สวัสดีครับผมของครูเอกนะครับเป็นประจำทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ครับแบบไลฟ์สดนะครับ วันนี้มา8โมงตรงเป๊ะเลยนะครับ <laughs> มาช้านิดนึงนะครับ วันนี้วันที่8นะครับ8ตุลาคมแล้วนะ ทางชั้นเรียนผม เมื่อวานผมแจ้งไปแล้วนะครับว่า ทางชั้นเรียนมันจะมีคอร์สที่ผมจะไปกรุงเทพคือคอร์สที่ Analyze นะครับ วันที่14พฤศจิกายนครับ <coughs> พบกันแน่นอนส่วนสถานที่นั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะทางในเพราะว่าวันเสาร์นี้ผมจะมีสอนเลขหน้า3ตัวให้กับกลุ่ม The Analyze นะครับเป็นพิเศษนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม ขอจองที่ใหม่ก่อนเพราะที่เก่ามันเต็ม <laughs> คือไม่นึกว่าจองล่วงหน้า1เดือนมันจะเต็มก็เมื่อวานก็คือโทรจองอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาชื่อเอาอะไรไปแล้วนะเอาชื่อสถานที่เอาชื่องานไปแล้ว เดี๋ยวเขาบอกมาโทรมากลับตอนเย็นบอกว่ามันเต็มแล้วมันแบบมันมีคิว ผมก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันยังไงนะแต่ก็ไม่ได้โทษสถานที่นะครับเราอาจจะช้าไปเองนะครับแต่ว่ายังไงผมจะพยายามหาสถานที่ที่ใกล้ๆกับที่เดิมนะครับยังไงผมก็จะไปเจอทุกท่านได้แน่นอนนะครับในวันที่14พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนคลาสออนไลน์ วันที่2นะครับเริ่มเรียนนะครับตอนนี้ไม่เต็มนะครับมี10ประมาณ10กว่าท่านเองนะครับผมรับ30นะใครสนใจก็สมัครเรียนกันได้ครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องกันนะครับวันนี้วันที่8ตุลาคมมีเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเป็นเลขกลุ่มผมมองว่าก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของการเรียนรู้นะครับการแสวงหาอย่างดีก็คือเลขกลุ่ม140041นะ <coughs> ผมตั้งชื่อว่าเจ้าแห่งการแสวงหาแน่นอนพอ ส่วนใหญ่แล้วถ้าผมใช้คำว่า <coughs> ขออภัยครับ ถ้าผมใช้คำว่าเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากเลขหนึ่งนะครับเป็นผู้นำเป็น คนที่ทำอะไรก่อนคนอื่นเสมอ นะครับ ก็คือ1441นะครับ ซึ่งเลข1441กลุ่มนี้นะคู่นี้นะครับ ที่จะมารวมกับ0440เนี่ยนะครับเขามีการเด่นเรื่องของวิชาเขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่ามีความเด่นใน การที่นำวิชาความรู้เนี่ยคือเขาสามารถจะ นำสมมุติว่าเขาได้เรื่องราวมาเรื่องราวหนึ่งสมมุติว่าเขาได้งานมางานหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ไป ค้นคว้าหาความรู้หรือหาข้อมูลนะของงานนั้นนะ ได้อย่างโดดเด่นและเอามาเป็นหลักตั้งหลักเกณฑ์ ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย สมมุติว่าผมให้เด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งไปหาเรื่องของ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A อะไรเงี้ยนะครับหามาสัก20คำเขาก็จะไปหามาเลย หามาแล้วเขาจะแบบไปเลือกในแนวทางที่แบบว่า A ตัวไหน A ประเภท เป็นสิ่งของเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นคำ นามเป็นคำอะไรพวกเนี้ยเขาจะไปหามาคือหาอย่างโดยละเอียดแล้วก็แบบว่านอกจากตรงนี้แล้วก็จะเป็นคือแล้วเขาก็จะสามารถอธิบาย ตัวชิ้นงานนั้นนะ ให้คนอื่นเข้าใจได้โดยง่าย นึกออกใช่ไหมครับ เขาเป็นคนที่ค้นหาข้อมูลได้เก่งนะครับแล้วก็นำเสนอข้อมูลได้อย่างมีหลักการเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเป็นระบบระเบียบอยู่พอสมควร นะครับผมถึงบอกว่าเขาเป็นคนที่ แล้วยิ่งมาเจอกับ04กับ0440เนี่ยนะ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องการค้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสืบค้นดีกว่า14เนี่ย เขาเด่นในเรื่องของ การนำเสนอข้อมูลใช่ไหมในเรื่องของการแสวงหาข้อมูลแต่ว่าไอ้0440เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของ สืบค้นข้อมูล คือเหมือนกับ มันคล้ายๆกับว่าเขาเป็นศูนย์รวมข้อมูล แต่ลึกๆนั้นก็คือไม่ว่าข้อมูลมันจะมีหรือไม่มีก็ตาม เขาสามารถเขาเรียกว่าอะไร กระดิกนิ้วแล้วไปหามันมาได้ทันทีทันใดเร็วกว่า14อีกนะ เร็วกว่า14อีกแต่คราวนี้พอมันมารวมกันปุ๊บผมถึงบอกว่าเขาเป็นเจ้านะครับเขาเป็นเจ้าแห่ง <coughs> เขาเป็นเจ้าแห่งการแสวงหาเลยเขาหาได้เก่งมากหาได้แบบ ไม่มีแทบจะไม่มีใคร ในเลขกลุ่มนะในเลขกลุ่มผมมองว่าแทบจะไม่มีใคร พอจะเทียบติดในเรื่องของการแสวงหาความรู้นะการวิ่งเข้าหาเลย อาจจะเป็น149โอเค149นี่ก็ใกล้เคียงแต่ผมชอบ140มากกว่า ในเรื่องการหาค้นหาข้อมูลเก่งๆนะเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของคนคนนี้จึงมีอยู่2ด้านก็คือด้านแรกนะครับ ด้านของ การทำงานนะครับเขาทำงานได้เร็วคล่อง นะครับแล้วก็มีความชัดเจน นะเพราะนั้น ถ้าเกิดว่าต้องการให้คนคนนี้ไปทำงานอะไร ไม่ค่อยพลาดแล้วมักจะ ทำได้สำเร็จอยู่เสมอๆนะครับนี่คือข้อเด่น นะครับแต่มีข้อด้อยนิดนึงตรงการทำงานคือเขาจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยเล่นนะ นึกออกใช่ไหมเขาเป็นคนไม่ค่อยเขาจริงจังตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานนะเขาจะจริงจังตลอดเวลา คำว่าจริงจังนี่ไม่ได้ว่ากดดันอะไรนะคือเขาเป็นคนที่จริงจังแล้วแบบถ้าใครพูดเรื่องเขาจะข้ามข้ามข้ามไปเลย แต่เขาไม่ได้ซีเรียสกับคนที่มาเล่นกับเขานะคือเขาก็ข้าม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 คือไม่สนใจ มันอาจจะกลายเป็นทำให้บุคลิกเป็นคนที่ดูขาดเสน่ห์ในด้านบุคลิกด้านหน้าแต่วิธีการทำงานมันชัดเจนใครก็ชอบคนทำงานแบบนี้จริงจังตลอดเวลาถูกต้องไหมแต่ว่าบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนแบบ ก็ดูจริงจังอ่ะนึกออกไหม <laughs> ก็ดู บางคนมองว่ามันขาดเสน่ห์ไหมตรงนี้ คือมันแล้วแต่คนชอบนะถ้าคนชอบแนวมีหลักการบุคลิกแบบ เหมือนกับแบบ เหมือนเด็กเนิร์ดอ่ะเหมือนเด็กเนิร์ดที่ต้องการจะทำอะไรอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่เด็กเนิร์ดแบบพวก genius นะมันเป็นเด็กเนิร์ดแบบพวกคล้ายๆกับ กึ่งหนอนหนังสืออ่ะแต่ถ้าหนอนหนังสือจะมี145เนี่ยแน่นอน <laughs> ไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยหาหนอนหนังสือแน่นอนแต่140นั่นหมายถึงว่าเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง จะต้องไปทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา นะครับแต่ถามว่าถึงขั้นที่ผมว่าไม่ถึงขั้น genius หรือว่าขั้นอัจฉริยะเนี่ยอันนี้หมายถึงบุคลิกนะ แต่วิธีการทำงานผมเชื่อว่าเขาอยู่ในขั้นอัจฉริยะเลย ทำงานได้ชัดเจนรวดเร็วค้นหาข้อมูลได้เก่งนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะงานอะไรเขาก็ทำได้ งานอะไรเขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็เพราะฉะนั้น ถ้ามองในมุมของงานทำงานผมชอบแต่ข้อด้อยคือมันอาจจะดูจริงจัง มันอาจจะดูจริงจังแล้วไม่ค่อยมันไม่ติดเล่นมันดูอาจจะไม่สนุกตอนทำงานอ่ะ แต่ถ้าเป็นงานเชิงแบบ เชิงวิจัยเชิงวิเคราะห์เชิงที่แบบว่าจะต้องจริงจังอ่ะโอเคเขาเด็ดมากนะครับเขาเด็ดมากหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเรามองงานอื่นที่ไม่ใช่งานในเชิงวิชาการนะมองในงานของพวก งานศิลปะหรือว่างาน ขายเสื้อผ้าขายอาหารขายอะไรก็ได้ค้าขายเนี่ย คือมันก็ได้มันอาจจะไม่ได้เรื่องของความหลากหลายในเขาเรียกว่าอะไรความหลากหลายในเหมือนเวลาแม่ค้าขายของหาจุดขายเขาอาจจะไม่มีจุดขายตรงนั้นแต่คนจะซื้อของเขาก็เพราะว่า มันตอบโจทย์ คือ รูปแบบผลิตภัณฑ์คุณอาจจะไม่สวยงามไม่ได้ดูน่าดึงดูดอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเขาซื้อแน่นอนเพราะว่า คุณทำผลิตภัณฑ์ออกมา ได้มีคุณภาพไง นั่นแหละคือเขาเหมือนของที่ยังไม่ได้ งานเขามันคุณภาพแต่ไม่ได้เน้น show off นึกออกใช่ไหมครับไม่ได้เน้น show off เน้นแบบเอาไปใช้จริงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะครับนี่คือวิธีการทำงานอย่างนี้ถึงพอคอนเทนต์นะนี่เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจว่ามันมีหลายกลุ่มมาก อ่ะเรื่องต่อไปเรื่องบุคลิกบุกไปแล้วนะครับบุคลิกก็ข้ามไปแล้วเพราะว่ามันก็เอียงเอียงมาหากันนะครับก็อาจจะดูจริงจังดู ไม่เล่นไม่อะไรแต่ว่าเขายังบุคลิกอย่างนี้ผมชอบคือเขาสามารถถ่ายทอดได้คือสามารถสื่อสารได้ อาจจะดูยากนิดนึงแต่ก็สื่อสารได้นะครับแต่ก็พอสื่อสารได้ คือมันอาจจะจริงจังนิดนึงแต่ว่าพอสื่อสารไม่ได้อาจจะยากคือมันอาจจะดูจริงจังนิดนึงแต่เขาก็สามารถนำเสนอเราได้เขาสามารถ พูดยิ้มอะไรพวกเนี้ยก็ปกติแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับเขาอาจจะแอบแอบอยู่ <laughs> ไม่ค่อยสุงสิงกับสังคมเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานที่เขาจะต้องอย่างเช่นงานวิชาการงานแบบ สมมติเขาชอบเรื่องรถเขาก็ไปแน่นอนงาน Motor Expo เขาไปนึกออกใช่ไหมเขาเป็นคนที่แบบถ้าไปงานเขาชอบเขาจะไปอะไรเงี้ยนะครับเรื่องต่อมาที่ผมว่าเด่นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการตัดสินใจ แนวคิด วิธีคิดเขาผมว่าแจ่มมากครับมีข้อมูลต่างๆมากมายที่จะนำเสนอ ได้ดี คิดเร็วมากคิดไวมาก แล้วก็เป็นคนหัวใสอ่ะ เรียกว่า bright ดีกว่า <laughs> bright เลยดีกว่า ถ้าเทียบกับกลุ่มที่ว่า bright bright เนี่ย58ก็ยังเทียบได้นะใกล้เคียง เพราะเขาแสวงหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ถ้าเป็นถ้า149เนี่ยคือมันเป็นทางออกอันนั้นผมก็ชอบในกลุ่มนี้แต่นี่คือ มันไม่มีตันอ่ะ คือ149ก็ไม่ตันแล้วอันนี้ยิ่งไม่ตันหนักเข้าไปใหญ่เลยนี่คือแบบทุกอย่าง ทั้งด้านบวกและด้านลบเขารู้หมด แต่ข้อด้อยก็คือ เขาจะไปใช้ด้านไหนแล้วเขาจะใช้ในด้านของเขาเองนะเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ คือจะทำก็ทำเลยไม่ทำก็ไม่ทำนะ ตัดสินใจก็ คือเป็นความเด็ดขาดในตนเองอ่ะไม่ค่อยฟังใครนะครับไม่ค่อยฟังใครแล้วแทบจะไม่ฟังใครเลยดีกว่า <laughs> นะครับเอาแต่แบบถ้าฉันหาข้อมูลเนี่ยฉันจะเอาตรงเนี้ย มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ แต่ก็เด่นเรื่องของถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเรียนนะ มันเหมือนนักคณิตศาสตร์ที่คิดได้ออกคิดออกตลอดเวลา หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือแนวท่องจำก็ท่องได้หมดอ่ะ ประมาณเนี้ยนะครับก็รู้ว่าจะต้องไปอ่านตรงไหนรู้จะอ่านยังไงรู้วิธีการทำข้อสอบว่าต้องทำยังไง ถ้าไปในแนวทางที่ถูกต้องนะแต่ถ้าในแนวทางที่ไม่ถูกต้องก็คือเขาเป็นคนฉลาดแกมโกงครับ จะบอกว่าแกมโกงก็ไม่ได้คือเขารู้หมดอะว่าต้องทำไงแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขารู้ว่า ทางมันมีทาง ซิกแซกอะไรเขารู้หมดเหมือนเขารู้ความลับทุกอย่างใน plan ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะมองเลขกลุ่มนี้ยังไงนะแต่ผมก็มองว่าถ้าไปทางใช้ถ้าแบบใช้ในทางดีนะเป็นคนดีก็โอเคไปนะครับเรื่องต่อไปเรื่องความรัก14ถูกโจมตีตลอดว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยเด่นเรื่องของความรักคือทำแต่งานมันก็จริงครับส่วนหนึ่ง ก็จริงส่วนหนึ่ง ยิ่งเป็น40ด้วยมาเจอกันเป็นกลุ่มปุ๊บเป็นคนที่ ลึกลับอ่ะ <laughs> พอสมควรคือเวลาที่เขาจะชอบใครเขาต้องรู้ล่วงหน้าก่อนว่าคนคนนี้เป็นยังไงรู้ละเอียดยิบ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 เลยอ่ะ คือแต่ว่าเขาเป็นคนเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เลือกนานนะแต่เขาเป็นคนค้นหาข้อมูลเก่งอยู่แล้วมันเลยไม่นานแต่พอเขาเห็นว่าคนเนี้ยเขาไปสืบมาแล้วว่าเป็นแบบเนี้ย เขาก็ไม่คุยเลย บางทีอารมณ์ก็ไม่สามารถช่วยให้เขาแบบแม้ว่าคุณจะตรงสเปคเขาแค่ไหนแล้วเขาเห็นว่าคุณแบบมีเรื่องที่เขาไม่ชอบนิดนึงเขาก็ไม่เอา เป็นคนประมาณนี้มันก็ดูอาจจะดูขาดเสน่ห์ไปบ้างนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่ามันใช่ล่ะ แน่นอนครับเลขประมาณเนี้ยเลขประมาณนี้อย่างพวกคล้ายๆพวก16พวก79อะไรที่มันแบบถ้าใช่คืออยู่ไปตลอดอะยาว ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไม่มีทิ้งกันนะครับถ้าใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็นั้น <laughs> ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับต่อไปเรื่องของการเงิน ก็ถ้าคนที่เด่นเรื่องงานส่วนใหญ่แล้วก็จะหาเงินได้ต่ำได้จากงานและผมเชื่อว่าคนเนี้ยถ้างานมันเข้าจริงๆอ่ะ เขาหาได้เลยเพราะเขาทำเร็วด้วยไงทำงานเร็วด้วยแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย งานก็เข้ามาเรื่อยๆงานก็เป็นรายได้จากตรงนั้นแต่ถ้าถามว่าความที่แบบมีช่องทางในการหาเงินหลากหลายไหมมีทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็อาจจะไม่หลากหลายแต่ถ้าเขาได้จับ เรื่องเงินที่เขาจะหาเรื่องงานที่เขาจะทำเนี่ย งานมาสำเร็จไงพองานมาสำเร็จเขาก็ได้เงินจากตรงนั้น นะครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่จะ ที่มารีวิวให้ฟังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกันไว้ตอนนี้ชั้นเรียนออนไลน์ยังไม่เต็มนะครับสามารถสมัครผ่านกันมาได้ ส่วน ชั้นเรียนออนไลน์ครับส่วนใหญ่ก็เรียนออนไลน์นี่เป็นลูกศิษย์ในชั้นออนไลน์แหละแต่ว่าก็จะอัปเกรดนะครับเรียนเยอะขึ้น <laughs> เรียนเยอะขึ้นก็จะเรียนให้มันลึกขึ้นก็จะมีนะเจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่10นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งอีกทีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ